วันนี้จะมารีวิวสินค้านะคะที่ซื้อจาก ลาซาด้า ตอนเมื่อ หก หกเดือนหก ที่ที่ผ่านมานะคะ ซื้อเยอะมากเลยนะคะ ช็อปเพลินเลือกของ แล้วก็ลงในตะกร้าเลือกของลงในตะกร้าแล้วก็ ไปเก็บคูปองตอกไข่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ได้มา ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบเจ้า นะคะ แต่ว่าของเพิ่งมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกล่องนะคะ อันนี้เป็นกล่องแรก กล่องแรกเขาบอกว่าให้ ถ่ายวิดีโอนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะเขาจะไม่รับเคลมในทุกกรณีถ้าเกิดสินค้าสินค้าเสียหายนะคะ อันนี้จาก เจ เอ็ม แอล Garden อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ กระถาง ต้นไม้กับกับถาดไดโซะนะคะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าน่าจะใช่ จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเหลือ แปดสิบเอ็ด บาทส่งฟรีอีกต่างหาก นะคะ อันนี้สินค้ามาตั้งแต่วันที่ เก้า นะคะ แต่เพิ่งจะมีเวลาแกะวันนี้ วันนี้วันที่ สิบสี่ นี่นะคะ โอ้อุ๊ย แถมปุ๋ยมาให้ด้วย น่าจะเป็น Osmo Coat นะคะ นี่แถม Osmo Coat มาให้ด้วย thank you มา นี่นะคะ แพ็คมา โอเคมากอ่ะ อันนี้เป็นถาดไดโซ ถาดไดโซ แล้วก็ เอ่อ กระถาง ขนาด สาม นิ้ว ยี่สิบสี่ อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ยี่สิบสี่ ใช่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ สี่ นะคะ โอเคมากอ่ะ โอเคเลย ของไม่ชำรุดนะคะ ขอดูทั้งทั้งหมดก่อนเอ๊ะ ออกมาก่อน นี่ โอ้ สวย โอเคเลย ถูกใจ ดีมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ขายของ เอ่อ คุณภาพดี นะคะ ก็ย่อมเยานะคะ ดีมาก ขอบคุณค่ะ กล่องที่สองจากร้าน อะไรเนี่ย บ้านป้าพา บ้าน อะไรวะเนี่ย บ้าน ป้าแพรขอแกะก่อนนะคะ ง่ายมาก อ่า ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบบาท อันนี้รวมส่งด้วยนะคะเนี่ย เป็นกระถางขนาดสี่นิ้ว โอ้โห แพ็คมาดีเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ แต่ร้านนี้กะว่าจะซื้ออีกอยู่ ว้าว นี่นะคะ ถ่ายไปเสร็จนิดหน่อย นี่นะคะ อันนี้ไม่มีของแถม <laughs> อันนี้เป็นกระถางขนาดสี่นิ้วนะคะ สั่งมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี สีละ สีละสาม สีละสามอัน ดูสิ เอ๊ะ ทำไมมัน ทำไมมันไม่พอดีวะ ไม่ได้อะ ไม่พอดีเลยอะ สั่งผิดไซส์เหรอเนี่ย เออ ไม่พอดี อืม ไม่ได้ ต้องสลับทีเนี้ย ถ้างั้นก็ เออ ไม่เป็นไร สลับกันละกัน <laughs> เนาะ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เราผิดเอง ดูไม่ดีเอง แต่ไม่เป็นไรดิ ได้ละ สวยงาม ได้ อัปแดปได้ค่ะ แต่ว่ากระถางโอเคนะคะ วัสดุได้เลย อ่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้จากร้าน Grassy Terrarium นะคะ อันนี้เป็น น่าจะเป็นตุ๊กตา ตกแต่งสวนอะไรประมาณนี้แหละ สั่งเยอะจำไม่ได้ อันนี้ได้มาวันที่เก้าเหมือนกันค่ะ สั่งวันที่หก หกมิถุนา ได้วันที่เก้า ของมาวันที่เก้าพอดี ชุบ อันนี้มี วันสั่งซื้อวันที่หกนะคะ อ๋อมีตุ๊กตาตายาย ตุ๊กตาจิ๋ว เซตห้าตัว เป็ดจิ๋ว ดูสิ น่ารัก นี่แหละ อันเล็กๆ อ่ะ มีแค่นี้ มีตายาย อ่ะ แกะเลยเดี๋ยว แกะลองดู ทำน่ารักเนาะ กระตุตะมุตะมิดีอะ นี่ตา เป็ด เป็ดห้าตัว ผม เห็ด เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยดีกว่า นี่ตายาย ตา ตาตั้งไม่ได้วะ สงสัยต้องไปเอาอะไรมาเสียบ แล้วก็นี้ Flowers Time Small Forest อะไรเนี่ย My อะไรเนี่ย น่าจะเป็น My Garden นะ น่ารักไหม แต่ว่ามันตัวเล็กมากเลยเป็ดอะ แต่ก็โอเค โดยรวมก็ โอเคค่ะ น่ารัก อันนี้จากร้าน Mini Space นะคะ แกะเลย อันนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ดูสิ กล่องมานิดเดียวเอง นี่นะคะ แกะแกะ โอ้ ก็โอนะ ตัวเล็กๆ ใส่กันกระแทกมา น่ารักไหม มีเก้าอี้ อันนี้เป็น บ่อน้ำ บ่อน้ำ อันนี้เป็นตุ๊กตา นี่นั่งอย่างนี้ สามตัว ก็น่ารัก อุ้ยตกตก เออ โอเคเลยนะ แล้วก็มีนี้ อันนี้ตั้งไม่ได้ว่ะ อันนี้เสื้อกันฝน อ่ะ วางไว้ก่อน อันนี้มีเป็ด มีรั้วด้วย รั้วสีขาว แล้วก็มีเป็ด ขาวกับเหลือง นี่แหละ ทั้งหมด ร้อยสี่สิบสามบาท แต่วัสดุเขาโอเคมากอ่ะ น่ารัก ใช้ได้ โอเคเลย
สอง
กล่องนี้นะคะจากร้าน ทู บี ทรี ค่ะ อันนี้สั่งวันที่หกนะคะ ได้รับวันที่สิบนะคะ เดี๋ยวแกะเลย อันนี้เป็นกระถาง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท มีค่าส่งด้วย โอ้โห แพ็คซะเยอะเชียว กระถางสามอัน ดูสิ อืม หนาแน่นมาก นี่ อันนี้อาจจะซื้อมาให้เพื่อน <laughs> ของฝากของเพื่อน ตั้งใจจะซื้อมาให้เพื่อน โอ้โห เขาแพ็คดีมากอ่ะ อันละสี่สิบบาทเอง โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อันนี้เป็นวัว วัวมีอันเดียวในสต็อก ก็เลยสั่ง แต่ของเพื่อนไม่แกะแล้วกัน ของเพื่อนเอาไปเซอร์ไพรส์ก็แล้วกัน นี่ อันนี้เป็นกระถาง สองนิ้ว โอ้ น่ารัก โอ้ น่ารัก มีเชือกด้วย เอ้ย น่ารักมาก ชอบชอบ นี่ น่ารัก ส่วนไอ้นี้ แกะเลยดีไหมอะเฮีย ก็ได้เนาะ เดี๋ยวค่อย แกะดูก่อนเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ค่อยห่อใหม่ดีกว่า โอเค นี่ We love you เอ๊ Love สวยงาม โอเคมาก อันนี้มาจากร้านใบพลูนะคะ สั่งเมื่อวันที่หกเดือนหกก็ได้วันที่สิบสี่ ก็โอเคค่ะ ถือว่าไม่ได้ช้ามากนะคะ แกะให้ดูเลย อุ๊ย ใครอ่ะ โอ้ยนี่ แคคตัสติดตู้เย็น เฮ้ย ทำไมมันเยอะอะ มีหน้าล่ะ อ๋อ สามชุด เออ ใช่ มันคนละอันใช่ไหม เนี่ย มีสองชุด แกะดูซิ นี่เป็นแบบนี้ เป็นแม่เหล็กติดตู้เย็น รูปแคคตัสต่างๆ อันนี้กระจิ๋วเดียวเอง อันนี้ มันไม่เหมือน มัน เห็นนะ ส่วนตัวนี้เป็นแคคตัสเหมือนกัน เหมือนกันไหมอ่ะเฮีย
เหมือนกันแต่กระถางคนละสี
อ๋อ ใช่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  เออ เออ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  ก็น่ารักดีนะ
เนี่ยตามรูปกล่อง
อ๋อ สี สีนี้ อ่าอ่า
ตามกล่อง
อ่า โอเค
มีหกแบบ
ไหนๆก็แกะละ แกะให้หมดเลยดีกว่า อันนี้ไปซื้อมาฝาก เพื่อน ซื้อผักฝากเพื่อนชุดหนึ่ง ก็โอเคเนาะเฮียเนาะ วัสดุก็โอเคเนาะ อันนี้ชุดละห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบสามบาทป่ะ เนี่ยนี่แหละ ประมาณนี้ นี่ ก็น่ารักดีเนาะ ติดตู้เย็น โอเคค่ะ เรียบร้อย โดยรวมก็โอเค อันนี้จากร้านโฟนิกมอลล์นะคะ สั่งวันที่หก เดือนหก ได้ของวันนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง แกะก่อน อันนี้ดีกว่า ตัดเลย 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 โอ้ย น่ารักมาก นี่ อันนี้เป็นเด็กจุ๊บกัน ยังไม่อยากแกะ อันนี้ก็เป็นเด็กจุ๊บกัน อันนี้เป็นเด็กแบบว่า อ่ะ เอา เอาออกมาเลยก็ได้ ออกมาเลยเนาะ ทำไมเราไม่อยาก คือจูลี่ไม่อยากแกะอย่างเงี้ย
จะตัด
วัสดุดีมากเลย ชอบมาก น่ารัก อืม น่ารัก อันนี้มีสามชิ้นนะ อันนี้ก็มีสามชิ้น อืม ถูกใจมาก สวยค่ะ